สวัสดีช่วงดึกๆ เด้อพี่น้องเด้อครับ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ช่วงดึก เวลานี้ก็ประมาณใกล้ๆ จะถึงเที่ยงคืนแล้วเด้อครับ บรรยากาศทุ่งนา ลมพัดเย็นเด้อพี่น้องเด้อครับ ข่าวว่าพายุจะเข้ามานะครับทุกคน นี่ จะมาหรือบ่มา ต้องรอคอยติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะมาแรงขนาดไหนนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ยังบ่นอนนะครับ ก็จะมาดูงัวนะครับ ฟาร์มงัวของผมนะครับ ซึ่งผมจะมาให้ฟางงัวผมเด้อพี่น้องเด้อ ตอนกลางคืนนะครับ ตามที่จริงนะครับ งัวผมกินหญ้าเป็นเวลานะครับ เลี้ยงงัวนะครับ เพื่อนๆ ทุกคน เราไม่จำเป็นต้องให้มันกินหญ้าทั้งวันก็ได้นะครับ ให้มันกินเป็นเวลาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนเช้าๆ เราก็ให้อาหารพวกรำข้าวนะครับ แล้วสายๆ นะครับ ค่อยเอาออกไปกินหญ้านะครับ เดี๋ยวกินหญ้าประมาณถึง 11 โมงเด้อพี่น้องเด้อ ผมให้กิน 11 โมงนะครับ ผมก็เอาเข้ามาเข้าคอกผูกไว้ แล้วให้อาหารเสริมนะครับ ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ผมถึงจะเอาออกไปกินหญ้ากลางทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มันเห็นเจ้าของมา มันก็จะลุกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ การเลี้ยงงัวเด้อพี่น้อง ไม่ต้องไปไล่เลี้ยงให้มันเมื่อยนะครับ เอาเวลาว่างไปทำงานอย่างอื่นจะดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่างัวจะกินหญ้าทั้งวันนี่ เลี้ยงเบิดมื้อเบิดเว็น มันยิ่งผอมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลาพักผ่อน มันไม่มีเวลานอนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จำไว้นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็จะให้ฟางงัวเด้อพี่น้องเด้อ ผมให้ฟางงัวผมเป็นเวลานะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ ผมไปขายของครับ ไปธุระเด้อพี่น้องเด้อ ดึกแหน่จักหน่อยนะครับ เพิ่งกลับมานะครับ กลับมาเสร็จธุระ ธุระของผมก็คือรถเสียกลางทางพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็เลยมาดึกแหน่ ช่วงค่ำๆนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปงัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือฟางนะครับ ผมจะให้งัวผมกินรอบดึกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จำเป็นมากเลย ให้มันกินเป็นเวลานะครับ นี่งัวจะอ้วนสมบูรณ์ ไม่จำเป็นต้องไปตัดหญ้าเต็มรถกระบะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องไปตัดหญ้า มันกินหญ้าเต็มรถกระบะ ภายใน 3 เดือน มันก็บ่อ้วนเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่คนเลี้ยงนะครับ เมื่อยซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ถึงเฮาปลูกหญ้าไว้นะครับ ปลูกหญ้าไว้ เฮาเลี้ยงบ่เป็นเวลานะครับ ให้มันกินบ่เป็นเวลา มันก็ผอมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ต่อให้หญ้าที่พี่น้องปลูกมีโปรตีนสูง วิตามินหลายนะครับ เอาไปเอามานะครับ หญ้าสดจะสู้ฟางบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นฟางที่ผมให้งัวบ่ นี่ครับ พี่น้องเลี้ยงงัวนะครับ พยายามให้มันกินฟางดีที่สุดนะครับ มันจะหมดปัญหางัวผอมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ลองเอาสูตรเทคนิคการเลี้ยงงัวของผมไปใช้นะครับ แล้วพี่น้องจะบอกว่า โอ้ ดีมากเลย บ่ต้องไปไล่เลี้ยงกลางทุ่งนาให้มันเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เทคนิคการเลี้ยงงัว ให้งัวอ้วน งัวผอมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผมเลี้ยงเป็นเวลานะครับ ผมก็มีเวลาไปทำงานอย่างอื่นเด้อพี่น้องเด้อ งานของผมคือหยัง คือซื้อของเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อของเก่าเพิ่มรายได้นะครับ เป็นอาชีพหลักของผมนะครับ ส่วนงัวของผม ผมเลี้ยงไว้เป็นทุนเด้อพี่น้องเด้อ ผมต้องการต่อทุนต่อกำไร ผมก็จะขายงัวผมออกนะครับ แล้วผมจะซื้อมาใหม่นะครับ นี่แหละคือกำไรของผมเด้อพี่น้องเด้อ ผมได้เงินมานะครับ ผมอาจจะมาซื้องัวเพิ่มเลี้ยงอีกก็ได้นะครับ โดยที่ผมบ่ต้องไปปล่อยเลี้ยงกลางทุ่งให้มันเมื่อย บ่ต้องเลี้ยงเบิดมื้อเบิดเว็นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ให้มันกินฟางก็พอนะครับ นี่ฟางนี่ว่าครับ ให้มันกินหลายๆ ไว้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่มีพยาธินะพี่น้อง ว่ามันไม่เหมือนหญ้าสีเขียวนะครับ นี่ มันดึกๆ มันก็ลุกไปกิน ช่วงหัวค่ำผมยังไม่ได้ให้มันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมกลับมาผมก็ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของผมอย่างดีนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ เขาว่าพายุฝนฟ้าจะตกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับ มีแต่ลมนะครับ นี่พอครับกลางคืน ผู้ใดมีงัวหลายตัวนะครับ มีเวลาก็ลุกมาดูแลนะครับ หาฟางให้มันกินนะครับ แล้วมาดูรอบๆคอกงัวนะครับ ว่ามันมีสัตว์มีพิษจะมาทำลายงัวเราหรือไม่นะครับ พี่น้องต้องขยันมาลุกมาเบิ่งนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่การเลี้ยงงัวดูแลให้ดีนะครับ พี่น้องจะเอากำไรเดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เทคนิคการเลี้ยงงัว นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ค่ำคืนนี้